คุณลีครับ ตอนเกิดอุบัติเหตุคุณผ่านไปยังที่เกิดเหตุพอดีใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมตอนนั้นคุณทำอะไรอยู่
ตอนนั้นฉันเลิกงานแล้วจะขึ้นรถเมล์เล็กกลับบ้าน
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ฉันข้ามทางม้าลายแล้วขึ้นไปบนฟุตบาทได้ยินเสียงตุ้ม ฉันหันกลับไปดูเห็นคนถูกรถชนค่ะ
ตอนที่คุณข้ามถนนเป็นไฟเขียวหรือว่าไฟแดง
เป็นไฟเขียวค่ะ
รถที่ชนคนสีอะไรครับ
เป็นรถสีน้ำเงินค่ะ
พอรถสีน้ำเงินชนคนแล้วได้จอดหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
แล้วไงต่อคุณทำอะไรบ้าง
ฉันดูทะเบียนรถจดเอาไว้แล้วโทรศัพท์ไปแจ้งความ
ขอบคุณครับ ศาลที่เคารพหมดคำถามครับ
คุณหลีคะ เมื่อกี้คุณบอกว่าตอนข้ามถนนสัญญาณไฟข้ามถนนเป็นสีเขียว
ค่ะ
เป็นไฟเขียวนานแล้วหรือเพิ่งเริ่มกระพริบคะ
ตอนที่ฉันข้ามถนนยังไม่กระพริบ
ตอนที่คุณได้ยินเสียงดังตุ้ม ไฟกระพริบอยู่หรือว่าเปลี่ยนสีแล้วคะ
เออน่าจะยังค่ะ
น่าจะยัง หรือมั่นใจว่ายัง
เออ ฉนฉันจำไม่ได้
ดังนั้นตอนที่คุณได้ยินเสียงดังตุ้มสัญญาณข้ามถนนอาจจะเป็นสีเขียวหรือเป็นสีแดงก็ได้เห็นด้วยไหมคะ
เออเห็นด้วยค่ะ
คุณหลีช่วยเล่าถึงชีวิตคู่หน่อยได้ไหม
ฉันเคยแต่งงาน หย่าร้างแล้วตอนนี้เป็นโสด
มีลูกไหมคะ
มีค่ะ
มีลูกกี่คนคะ
ขอค้านสภาพครอบครัวของพยานไม่เกี่ยวข้องกับคดีครับ
ศาลที่เคารพประสบการณ์ในอดีตและสภาพครอบครัวของพยานมีผลต่อการวิเคราะห์ในจุดเกิดเหตุค่ะ
คำค้านไม่เป็นผลทนายจำเลยถามต่อได้
พยานช่วยตอบหน่อยค่ะคุณมีลูกกี่คน
ลูกชายหนึ่งคนค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วยังเรียนอยู่หรือเปล่า
เออเขา เขาไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่อยู่แล้วแปลว่า
เขาเสียชีวิตแล้ว
เนื่องจากอะไรคะ
เขาถูกรถชนตายคุณพอใจแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่ลูกชายของคุณตายไปคุณสะเทือนใจอย่างมากเคยหาหมอทางประสาทรักษายาวถึงสองปี จริงหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วยังไงเหรอเกี่ยวอะไรกับที่ฉันเป็นพยานทำไมต้องถามคำถามแบบนี้ด้วย
พยานคุณแค่ตอบคำถามทนายจำเลยก็พอ
คุณหลีคะเมื่อกี้คุณบอกว่าข้ามถนนแล้วได้ยินเสียงดังตุ้มถึงหันกลับไปมองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าดิฉันพูดว่าคุณได้ยินเสียงดังตุ้มแล้วถึงหันไปดูแสดงว่าคุณไม่ได้เห็นรถชนผู้ตายเองกับตาถูกต้องไหมคะ
เออถูกต้องค่ะ
ลูกชายของคุณตายในอุบัติเหตุทำให้คุณมีอคติต่อคนขับรถในเหตุการณ์คุณจึงคิดว่าจำเลยฝ่าไฟแดงแล้วชนคนตายถูกต้องไหมคะ
ไม่ถูกต้อง
คุณมั่นใจได้ยังไงว่าเสียงดังตุ้มนั้นเป็นเสียงที่ดังจากรถของจำเลย
ต้องเป็นเขาแน่ๆถ้าพวกเขาไม่ฝ่าไฟแดงมีเหลือจะชนคนตายลูกชายฉันตายก็เพราะอย่างนี้เหมือนกันไอ้คนพวกนี้กรรมต้องตามสนองไม่ตายดีนะ
ศาลที่เคารพหมดคำถามแล้วค่ะ
คุณหลีครับไม่ทราบว่าตอนนี้ยังต้องกินยาระงับประสาทอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้กิน
หยุดยานานแค่ไหนแล้ว
ครึ่งปีกว่าค่ะ
หมอโรคประสาทสั่งให้หยุดกินหรือว่าคุณหยุดกินเอง
หมอบอกว่าฉันหายดีแล้วไม่ต้องกินยาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ศาลที่เคารพหมดคำ